สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีวันอาทิตย์ตอนเย็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคน มาค่ะทุกคนค่ะแรนจะมาเล่านะคะให้ฟังว่า สิ่งหนึ่งที่เทรดเดอร์นะคะ เกือบจะโอ้ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เยอะนะคะที่ไม่ได้สังเกตแล้วก็คอยติดตามข่าวสถานการณ์ทางการเมืองโลกนะคะ ซึ่งข่าวเหล่านี้นะคะเป็นผลให้ ตลาด โดยเฉพาะราคาทองคำนะคะมีผลที่จะ เหวี่ยงเนาะ หลังจาก ตลาดปิดวันศุกร์วันเสาร์เนาะเย็นวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะทุกคน ซึ่งวันจันทร์นะคะตลาดมักจะมีการเกิดแก็บขึ้น ซึ่งมีเทรดเดอร์มากมาย ไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ๆ อ่านะคะ อ่าตลาดปิดเนาะสมมุติว่าวันศุกร์ตลาดปิดที่ สามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ทำไม ตลาดนะคะหรือว่ากราฟสามารถเหวี่ยงขึ้นได้เยอะแยะมากมายนี่ก็คือเหตุผล ที่ทำให้ ส่วนใหญ่วันจันทร์นะคะ ตลาดมีการที่เรียกว่า <coughs> เกิดแก็บขึ้นนะคะก็คือวิ่งพอตลาดเปิดมาปุ๊บ ตลาดก็คือหรือว่ากราฟก็คือวิ่งจ้วกไปเลยนะคะทุกคนก็คือวิ่งขึ้นนะคะไปสักพักหนึ่งประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง เนาะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีการกลับตัวก็เกิดมาจากข่าวนะคะ ที่เกิดขึ้นหลังวันศุกร์อ่าปิดตลาดแล้วก็วันเสาร์ก็ยังมีการ ซื้อขายต่างๆแล้วก็ยังมีข่าว การเมืองของโลกเรานะคะโดยเฉพาะข่าวที่มีการประชุมต่างๆของผู้นำโลกหรือว่าเศรษฐกิจต่างๆของผู้นำโลกที่เกิดขึ้นนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์นั่นเองนี่ก็คือความลับนะคะทุกคน ของตลาด Forex อ่า ซึ่งอ่านะคะ
Es beginnt mit kleinen
ถ้าสมมติว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เราเปิดไปดูข่าวเนาะเศรษฐกิจโลกหรือว่าข่าวการเมืองของโลกเกิดลักษณะนี้ก็จะทำให้ตลาดหุ้นนะคะทั่วโลกเนาะไม่ใช่เฉพาะตลาด Forex มีความผันผวนผันผันผวนสูงมากๆค่ะทุกคน อ่าเราไปดูกันนะคะว่า กราฟนะคะอ่าอย่างกรณีของกราฟทองคำเนาะ อ่านะคะทุกคน อ่า อย่างกรณีของวันศุกร์นะคะกราฟเปิดที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วลงไปทำโลที่ประมาณ สามพันสองร้ ร้อยแปดสิบสี่ แปดสิบห้า นะคะ แล้วก็มีการกลับขึ้นมา เอ่อ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นด้วยเทคนิค แต่ส่วนใหญ่ก็คือนะคะ เป็นข่าวทาง
Maromakar Uli, es ist bereits das vierte Meeting in diesem Kalenderjahr zweitausendfünfundzwanzig.
เรียกว่าการเมืองของโลกของ เราที่เกิดขึ้นนะคะ จึงทำให้วันศุกร์เนาะมี การ
Das Meeting führt uns in Marokkos Hauptstadt nahe
อ่ากราฟมีการดัน ตัวขึ้นมา เพราะว่า
dem Atlantik gelegen Rabat.
ช่วงหลังจาก ช่วงเย็นนะคะ หลังจากตลาด
Und hier in diesem niegelnagelneuen Stadion
อเมริกาเปิด เนาะ ก็มีข่าว
also das vierte Mal die
เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีทรัมป์
Meeting der Saison über die Bühne gehen mit
นะคะที่
vier
ออกมา
Schweizerinnen
อ่าพูดถึงนโยบาย
mit im Einsatz. Wir
นะคะ การ ขึ้น
ganz herzlich zu dieser
ภาษีของ ทวีปยุโรป
Neben diesen vier Schweizerinnen sind sechs aktuelle Olympiasiegerinnen und Sieger eingeschrieben.
และก็อื่นๆอีกมากมาย เนี่ยแหละค่ะทุกคนค่ะ เป็น หนึ่งปัจจัยที่เทรดเดอร์ต้องให้ความ
Und es gibt
สนใจนะคะว่า
sehr viele afrikanische Läuferinnen, Läufer, Athletinnen, Athleten.
เอ๊ะ ทำไมกราฟมันวิ่งขึ้นแล้วทำไมกราฟมันวิ่งลง
Unter anderem Beatrice
อ่ะ บางครั้งเทคนิคนะคะ
Chebet, Kenianerin, die eben Nadia
มาตามเทคนิคอยู่ดีๆ แต่ทำไมกราฟมันวิ่งปื๊ดขึ้นเลย
Atleti über die dreitausend Meter Lauf.
ก็เกิดมาจากข่าวพวกนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ
Das eines der
เนาะ ดังนั้นเทรดเดอร์จึง
großen Duelle.
ควรต้อง
Das andere betrifft die Sprinter.
นะคะเป็นผู้ที่
Genau, und zwar den
ทันข่าวด้วยนะคะ
Gas Italien Tebogo.
นอกจากเราจะ
Er läuft
เอ่อมี mindset ที่ดีนะคะ มีเทคนิคที่
Italien und das gleich zweimal über die hundert
ดีที่ ช่วยประกอบประกอบ
hundert Meter.
ในการ
Es ist das einzige dreitausend Meeting auf dem afrikanischen Kontinenten.
เทรดของเรา อีกส่วนหนึ่งก็คือข่าวเพราะว่าถ้าไม่ไม่มีข่าวนะคะ
Insofern
กราฟก็จะไม่มีการวิ่งขึ้นนั่นเอง
Afrikanischen Leichtathletinnen
อ่า นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพรุ่งนี้
und
เนาะ
Europas Elite hat
อ่า กราฟจะวิ่งไปทางไหน
Die
สำหรับครู แอนครู
europäische Elite startet hier über vierhundert Meter Hürden.
ทำนายไว้ เลยนะคะว่าพรุ่งนี้
Es ist der Saisonstart für
กราฟขึ้นไปก่อนนะคะ
Femke Bol.
อาจจะถึงประมาณ
Sie läuft gegen
สามพัน
Cassandra Tey
หกสิบห้า เหมือนเดิมที่เขาขึ้นไปทำไฮไว้
Marokkos. Sie gewonnen vor genau zehn Jahren in Peking.
หรือนะคะ อาจจะ เยอะกว่าเนาะเพราะว่า
Sie beide mit dabei.
ตั้งแต่วันเสาร์มาวันอาทิตย์นะคะ
Hinter ihr Almide Folorunsho aus Italien, die Sechste
ก็มีการวิ่งของกราฟแบบ เออนะคะ วันวันเสาร์วันอาทิตย์มีข่าวสงครามมารัวๆๆๆค่ะทุกคนเนาะ
aus Budapest zweitausenddreiundzwanzig. Noch eine der Konkurrentinnen, die